อ่ะค่ะพี่น้อง ยังอยู่หม่องเก่าอยู่เนาะค่ะพี่น้องยังอยู่คงที่อยู่ที่เดิมเพราะว่า ช่วงเช้าแม่ครัวก็จะเอาคลิปออกเนาะค่ะ ช่วงบ่ายมาแม่ครัวก็สิ ออกไปเปลี่ยนน้ำ แล้วก็ไปคัดหอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเปลี่ยนน้ำหอยแล้วก็ไปคัดหอย สิพาพี่น้องไปส้ม ธงอยู่พุ่นล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับผู้อยู่ในกลุ่มแม่ครัวก็จะลงฮานอยหรือว่าลาว รัฐบาลไทยเหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆช่วงเช้าแม่ครัวจะลงรัฐบาลไทย อยู่ในกลุ่ม ตอนสายๆมาก็จะลงฮานอยและลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อามาพบพ้อกันกับไผนี่ อาจารย์สระบุรีวิ่งบนศูนย์ เพิ่นให้คลิปแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่แรกเพิ่นให้มา เป็นคลิปแรกเพิ่นก็ว่าหลุดอ่ะขอแก้ตัวในแม่ครัว ถ้ารอบนี้หลุด กะสิงดลง เพิ่นก็เว้าอยู่เนาะค่ะโอ้จะเป็นขายหน้าขายตาแท้นอว่าซั่น <laughs> ก็เลยเว้าปลอบใจเพิ่นว่าโอ้ยอาจารย์มันก็มีเข้ามีหลุดมีออก เบิดทุกอาจารย์นั่นล่ะว่าซั่นดอก บ่มีผู้ใดจะเดินถาวรดอกอาจารย์ก็เลยวาจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาบ่เป็นหยังหลุดเฮาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาดูกันรอบนี้ ตามเบิ่งอีกรอบหนึ่งเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตุลาคมหกเจ็ด วิ่งบน ยังอยู่ศูนย์กับหนึ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับคู่ชุดสามตัวก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แสดงว่าเพิ่นเอาซี่เป็นหลักร้อยพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นเอาซี่เป็นหลักร้อยสำหรับอาจารย์สระบุรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนสองตัวเพิ่นตัดออกมาให้ก็คือ อ่ะ ส่วนสองตัวเพิ่นจัดมาให้ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง วิ่งล่างให้ ตัวเดียว จับคู่สองคู่ น่าติดตามอยู่ดิเลขเพิ่น น่าติดตามอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าหน่อยคู่ เอารอบนี้เพิ่นจัดให้ เพิ่นจัดให้บน อันชุดเลขสามตัวนี่ เงินเต็มถุงไว้ไว้เด้อพี่น้องชุดนี้ เดี๋ยวเขียนล่างให้ก่อนเดี๋ยว แม่ครัวสิลืม แสดงว่าเพิ่นปล่อยหกหลักสิบ อ่าสำหรับผู้รอแอนนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอนนาเกาหลีกับ ชุดเต็มแอนนาเกาหลีกับชุด อ่าสายด่วนไต้หวัน ติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อกดติดตามไว้ จักสิโพมือใดแม่ครัวก็ตอบว่าหันได้เนาะค่ะสำหรับแอนนา สำหรับแอนนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าแอนนาบ่บอกมือไว้แต่ว่าจะโพมือใดพยายามติดตามช่องแม่ครัวไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชุดเต็มก็สิมีผู้โชคดีนำหลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีผู้โชคดีสำหรับสายด่วนไต้หวัน อันนี้ก็เข้าตรงๆคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอากดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอามาเบิงอาจารย์สระบุรีวิ่งบนศูนย์กับหนึ่ง จับคูมี่ชุดเงินเงินเต็มกระเป๋าไว้ไว้นี่คือสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง ส่วนสองตัวตัดเลนมากก็คือห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนล่าง วิ่งมาตัวใด สำหรับล่างวิ่งหกเม็ดเดียวตัวเดียว จับคู่มีสองคู่แขนแขนมีหกสามหกเก้า เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาอีกรอบหนึ่งว่า อ่าอาจารย์สระบุรีจะเดินไหมรอบนี้เพิ่นว่าขอแจมือในเด้อแม่ครัวว่าสัตว์ คันคันคันรอบนี้ยังบ่เดินอยู่เพิ่นก็จะล่าน่วมเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะล่าไว้ว่ามันเข้ารอบใดเพิ่นก็จังสิโทรเข้ามาหาแม่ครัวใหม่เพิ่นว่า อ่ะ ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับอาจารย์สำหรับเซียนสำหรับ ทุกสำนักที่ส่งเข้ามาอ่ะแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทุกท่านที่ อ่าเอาตัวเลขแนวทางมาให้แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวก็ส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ไว้พิจารณา เอาไปหาสลากไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับหกนี่คือปิตมันแทนอหกหลักสิบตัวเดียวพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ